คุณทักษิณ หลังจากกลับมาตอนนี้เป็นประชาชนคนไทยเต็มขั้นทุกอย่างครบทุกอย่าง อยากจะทำอะไรที่สุดสำหรับประเทศไทย
ก็เป็นหน้าที่ฮะว่าอดีตนายกได้รับพระมหากรุณาธิคุณพี่น้องคนไทย หลายคนก็ยังมีความผูกพันอยู่กับผมบ้าง ผมก็ถือว่าเป็นหน้าที่ที่ต้อง ตอบแทนบ้านเมือง
ครับ
อย่างสุดฝีมือ ในขณะที่สมองเรายังดีความจำเรายังมี อยู่ดีอยู่ แล้วก็ผ่านประสบการณ์เห็นประเทศต่างๆมาในโลกเยอะแล้ว ก็ต้องเป็นพระเอกหนังเรื่องโลกทั้งใบให้นายคนเดียว แต่ผมไม่ใช่เต๋าสมชายนะครับ
คุณทักษิณห่างจากประเทศไทยห่างจากการเมืองไทยไปนานนะครับอยู่ต่างประเทศการเมืองไทยเปลี่ยนไปเยอะไหมฮะ เพื่อไทย 22 23 ปีไม่เคยพ่ายแพ้ใครนะฮะเพิ่งมาพ่ายแพ้เมื่อนี่แหละตอนเลือกตั้งล่าสุดนี่แหละ
การเมืองไทยเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเพราะหลังจากการปฏิวัติการร่างรัฐธรรมนูญมีเจตจำนงอย่างชัดเจนว่าต้องการให้การเมืองอ่อนแอ
ครับ ครับ
เพราะกลัวการเมืองแข็งแรง เหมือนสมัยผมเป็นนายกอยู่มันไม่เคยมีประวัติศาสตร์ว่าเลือกตั้ง
ครับ
ชนะรอบสอง
ครับ
ซึ่งปกติรอบแรกรอบสองนี่เจ๊งทุกราย
เขาบอกว่าคุณทักษิณตอนนั้น377ในเผด็จการรัฐสภา
ก็ต้องประชาชนเป็นเผด็จการ เพราะประชาชนเลือกมา